ลำดับต่อไปนะคะตัวแทนคลาวาสจะนำพวกเราเกล่าวคำถวายสังฆทานและปัจจัยอันเนื่องด้วยเหตุแห่งกระถินค่ะขอกราบประจารย์และญาติธรรมทุกท่านคณะสงฆ์ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ญาติธรรมทุกท่านกล่าวตามผมนะครับขอกราบนมัสการ กราบนมักเพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์เพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์พวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายผู้มีศรัทธาผู้มีศรัทธาอันยงลงมั่นอันยงลงมั่นในพระพุทธในพระพุทธพระธรรมพระธรรมและพระสงฆ์และพระสงฆ์จะขอตั้งจิตจะขอตั้งจิต ในในจาคะสัมปทาในจาระสัมปทาด้วยใจปราศจากความตนีด้วยใจปราศจากความตนีอันเป็นมนทินอันเป็นมนทินอยู่ครองเรือนอยู่ครองเรือนมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่นมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ ยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการจำแนกทานยินดีในการจำแนกทานมีความประสงค์มีความประสงค์ที่จะถวายที่จะถวายสังฆทานและเงินทองสังฆทานและเงินทองอันเนื่องด้วยเหตุแห่ง กฐินอันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐินแต่พระภิขุสองแต่พระภิขุสงแต่เนื่องด้วยเงินทองแห่เนื่องด้วยเงินทองเป็นของอันไม่สมควรเป็นของอันไม่สมควรแก่ภิขุแก่พิขุในการที่จะรับในการที่จะรับหรือให้รับหรือให้รับหรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้ หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้พวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายจึงขอมอบเงินทองนี้จึงขอมอบเงินทองนี้ไว้แก่ไวยาวัจกรไว้แก่ไวยาวัจกรผู้กระทำกิจธุระแทนสงผู้กระทำกิจธุระแทนสงซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเราซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเราในการที่จะดูแลรักษา การที่จะดูแลรักษาเงินทองนี้ให้ปลอดภัยเงินทองนี้ให้ปลอดภัยและยังประโยชน์และยังประโยชน์ในเงินทองนั้นในเงินทองนั้นให้แปลเปลี่ยนเป็นไปให้แปลเปลี่ยนเป็นไปเพื่อปัจจัยสี่เพื่อปัจจัยสี่อันมีจีวรอ,อันมีจีวรบ,บินททบิบาดเสนาสนะเสนาสนะเพศ <ภ>และสิ่งจำเป็นอันสมควรและสิ่งจำเป็นอันสมควรแก่สมณะ,ะบริโภคแต่สมณะ,ะบริโภคตามธรรมวินัยตามธรรมวินัยตามความประสงค์ตามความประสงค์ของภิกขุและคณะสงฆ์ของพิกขุและคณะสงฆ์งเพื่อยังความผาสุกเพื่อยังความผาสุกความดำรงอยู่ได้ ความดำรงอยู่ได้ของชีวิตแห่งสงฆ์ของชีวิตแห่งสงฆ์ในเขตสีมาในเขตสีมาอารามแห่งนี้อารามแห่งนี้ทั้งเพื่อยังความเจริญทั้งเพื่อยังความเจริญความงอกงามไพ่บุญความงอกงามไพ่บุญและความมั่นคงถาวรและความมั่นคงถาวรของพ<บ>ุ<บ>ทธศาสนาสื่อไปของ นาสืบไปสาธุงคำกล่าวถวายภ่ากรินนะครับพวกเราทั้งหลายทั้งหลายขอ,าออขอแสดงความนอบน้อมขอแสดงความนอบน้อมสักการะบูชาสักสการะบูชาแด่พระผู้มีพระภาค แต่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธอะอรหันตะสัมมาสัมพุทธะ <elet land. S 2> พวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายอาศัยสัทธาอาศัยสัทธาในพระผู้มีพระภาคในพระผู้มีพระภาคเพียงตั้งอยู่ในศีลเพียงตั้งอยู่ในศีลและสังสมสุตตะและสังสมสุตตะจึงประกอบพร้อมด้วยจึงประกอบพร้อมด้วยคว,ยวามลืมใส เลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธในพระพุทธพระธรรมพระธรรมและพระสงฆ์และพระสงฆ์จนถึงบัดนี้จนถึงบัดนี้ได้มาถึงได้มาถึงกสิณกาลทานกสิณการทานอันเป็นฤดูอันเป็นฤดูถวายจีวรถวายจีวรและทำจีวร วพวกเราทั้งหลาย,าอลายขอน้มถวายผ้าจีวรขอน้อมถวายผ้า,า,าก,กีวรแดพ่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาการที่จำพรรษาการท่วนไตรมาท่วนไตรมากเกสีมา,มาวัดนาปะพะ วัฒนาป่าพงขอพระภิกขุสงฆ์ขอพระภิกขุสงฆ์ได้โปรดรับหม้อได้โปรดรับหม้อผ้ากระถิ่นทั้งหมดนี้ผ้ากระถิ่นทั้งหมดนี้อันเป็นทานบริสุทธิ์อันเป็นทานบริสุทธิ์จากพวกเราทั้งหลายจากพวกเราทั้งหลายเพื่อนำไปตัดเพื่อนำไปตัดเย็บเย็บ ยอม,ยอมและกรานกระถิะนถเพื่อเกิดสังฆสามัคคีเพื่อเกิดสังฆสามัคคีและความผาสุกแห่งสงฆ์และความผาสุกแห่งสงฆ์ตามธรรมวินัยตามธรรมวินัยที่พระศาสดาบัญญัติไว้ที่พระศาสดาบัญญัติไว้ด,รรด้วยเหตุปัจจัยด้วยเหตุปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนี้ดังกล่าวมาแล้วนี้ผลใหญ่อันจะมีขึ้น ผลใหญ่อันจะมีขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยจงบังเกิดขึ้นจงบังเกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลายแก่พวกเราทั้งหลายคือพวกกรัตริย์คือพวกกษัตริย์จงเกิดขึ้นโดยชอบธรรมจงเกิดขึ้นโดยชอบธรรมยศจงเฟื่องฟูยศจงเฟื่องฟูแก่พวกเราทั้งหลายแก่พวกเราทั้งหลายพร้อมด้วยญาติ ของด้วยยาและมิตรสายและมิตรสายพวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายจงเป็นอยู่นานจงเป็นอยู่นานรักษาชีวิตให้ยั่งยืนรักษาชีวิตให้ยังยย่งยืนเมื่อตายแล้ว เมื่อตายแลว้วพวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์และได้อานิสงส์ใหญ่และได้อานิสงส์ใหญ่คือได้ความเป็นโสดาบันคือได้ความเป็นโสดาบันและบรรลุถึงมรรคผลนิพพานและบรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เธอ ท่านเจ้าข้าขอสงจงฟังข้าพเจ้าผ้าทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วแก่สงพู้อยู่จำพรรษาท่วนไกลมากในเขตสีมาวัดนาป่าพงข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์เพื่อจัดแบ่งผ้าที่ได้รับมาจากขหาบาดีผู้มีจิตศรัทธาสแสดงเจตนาถวายผ้ากระถิ่น ที่ได้พร้อมเพียงกันนำมาถวายนั้นมอบให้แก่พิกขุกผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่าและเป็นผู้มีศีลอันเป็นที่รักของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันเพื่อยังผ่านี้ให้สำเร็จประโยชน์ในการที่จะตัดเย็บย้อมเป็นจีวรในการต่อไปหากคณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควร มอบผ้าเหล่านี้ให้แก่พิขูใดขอจงยินยอมอนุญาตให้แก่พิขูลูปนั้นท่านเจ้าข้าขอสมชงฟังข้าพเจ้าคณะสงฆ์พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่าพิขุถวัตชัยทัชะชะโยเป็นผู้เหมาะสมที่จะได้รับมอบผ้ากระถิ่นทั้งหลายเหล่านี้การให้ผ้ากระถินทั้งหลายเหล่านี้ แก่พิกขุทวัตใจทัชชะโยชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดผ้ากระถิ่งทั้งหลายเหล่านี้สงให้แล้วแก่พิกขุทวัตใจทัชชะโยเพื่อตัดเย็บย้อม เป็นจีวรชอบแก่งสงเพราะเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้สังคกรรมในการอุปโลกกฐินได้สำเร็จแล้วโดยธรรมขอคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาขึ้นพร้อมกันเถิดสาธุ ลำดับต่อไปเป็นการถวายผ้ากรถินให้แก่พิกขุผู้ได้รับการพิจารณาจากคณะสงฆ์ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทอดผ้าค่ะ ภิกขุผู้ได้รับการพิจารณาจากคณะสงฆ์ให้รับผ้ากระถิ่นในปีนี้คือภิกขุทวัชัยทะชะชะโยตัวแทนคารวาากกำลังนำผ้าไปให้ถึงประธานสงฆ์และภิกขุผู้ได้รับผ้ากระถิ่นค่ะขณะนี้ผ้ากำลังจะถึงมือพิกขุผู้ได้รับผ้ากระถิ่นแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านณที่นี้รวมถึงผู้ที่รอรับชมอยู่ทางบ้านทั่วประเทศทั่วโลกที่แสดงเจตนาถวายผ้ากรถิน่นแต่ไม่สามารถมาที่กูตาคลาสาราวัดนาปะาพงได้เตรียมตัวตั้งจิตน้อมถวายผ้ากรถิ่นพร้อมกันค่ะ ทุกท่านพร้อมนะคะถวายผ้ากระถิ่นพร้อมกันค่ะก็เป็นอันว่าผ้ากระถิ่นที่ทุกท่านพร้อมใจกันนำมาถวายก็ได้สำเร็จประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราสาธุพร้อมกันสามครั้งค่ะสาธุ 洒脱，洒脱。 ค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังพักภาาเก็บเข้าที่นะคะ เลียงเชิญตัวแทนคณะสิษย์นำผ้าถวายพระอาจารย์ เดี๋ยวจะนําผ้านี้มอบให้แก่คณะสงฆ์นะขอให้พิมมกุลมาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ในการรับผ้าปืนนี้เดี๋ยวพวกเรารอตั้งใจฟังอนุโมทนานะ ก็รู้สึกว่าน่าจะปีนี้ปีที่สองมีคนลุกขึ้นมาก่อนทำให้หมู่คณะ<น>คิดว่าเลิกแล้ว<น><น>ก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าเรารออ,อ,กรรอ,อ,อกรีกส<ร>ักสองนาท<ร>ีทุกอย่างจะเสร็จพิธีจะเรียบร้อยกว่านี้นะ้้นในปีต่อไปนะขอให้รอคณะสงฆ์อนุโมทนาเสร็จเนาะอนุโมทนาเสร็จถึงจะลุกนะเพราะอีกแค่สองสานาทีนะอ่า เพราะนั้นอาจจะมีคนที่ไม่ทราบนะนำหมู่คณะขยับก่อนนะ,ะก็ตั้งใจฟังอนุทนานะเพื่อเราจะได้สำเร็จประโยชน์กันนะ สุขัสสะัตตาเมตาวิสุขังโสอธิคัตติอายุงทัตตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภานโตทีขายุยัสวะโหติยตทายตทุปปัจจติทิกาเลสะทันติสปัญญาวัตัญยวิตมัจจารา กาเลนะทินังอริเยสุอุพุตสุตาทิสุวิปัสสนมนาตัสวิปุลาโหติทักขินาเยตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรรติวานาเตนทักขินาโอนาเตปิปุญญาสปากิโน ตาสมะาทัเถอปาติวานาจิตโตยทะทะตินังมหพลังปุญญานิปัลโลกัสมิงปัติทา่านติิปานินันติขอเชิญทุกท่านประนมมือเพื่อกล่าวคำกราบราพระรัตนตรัยพร้อมกันครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังพระวันตังอภิวาเทมิกรับสวาขาโตพระววตาธโมธรรมังนัมสามิกราบสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคสังฆังนามิกราบ เดี๋ยวคณะสมกราบลาพระพุทธเจ้าพร้อมกันนะเดี๋ยวกราบลาเสร็จก็กเ,เตรียมเนะกราบ นี่มูลอะไครับัง่างเดี๋ยวเราส่งคณะส่งพร้อมกันค่ะอ่าเรียบร้อยเนาะวันหลังแก้ตัวใหม่มหาชน <c oughs> <c oughs> ปีหน้าปีหน้ารอรอกราบพระพุทธเจ้ารอกราบลาบพร้อมกันสุดก่อนนะนะ เชินเลยนะรับหนังสือแจกด้วยนะหนังสือแจกแล้วก็แผ่นปฏิจจสมปาโทนะ ผู้ทีเคยมาแล้วก็คงทราบดีนะครับก็ออกทางด้านาซ้ายกว่านะครับก็จะได้รับของที่เรื่องที่พา